สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ มาอยู่กับหน้างานที่ บ้านโคลดตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับงานขุดลอก แก้มลิงครับผม หน่วยที่สองของพวกเราครับ เมื่อวานไปเยี่ยมชมหน่วยที่หนึ่งมาแล้วครับวันนี้ กลับมาหน่วยที่สองของเราเช่นเคยครับ พามาชมความคืบหน้าของพวกเรา กับหน้างานการขุดแก้มลิงครับ นี่ครับคืบหน้ามาพอสมควรครับ วันนี้ครับเปลี่ยนตำแหน่งเล็กน้อยครับผมกับเจ้าซานี่ขึ้นไปอยู่ด้านบนครับ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ครับแล้วก็ อยู่ชั้นที่สองก็เป็นหน้าที่ของ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับนะ แต่งคันแต่ง slope ครับ แล้วก็ ทางด้านล่างสุดครับเป็นหน้าที่ของ พี ซี หนึ่งหกศูนย์ครับ ของเสียเวลาครับแล้วก็วันนี้ก็ต้อนรับคันใหม่ของเสียเวลาครับ โอ้โห เอฟ จี แปด เจ ครับคันนี้สีออกฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้ามามาทาง น้ำเงินเนาะ สีสันสวยงามน่าดูครับทีมงานเพิ่งว่างจากที่อื่นก็มาช่วยกันครับ ถือว่าทีมรดำของเรานี่มีเยอะครับ มีเป็นยี่สิบกว่าคันครับแต่ก็กระจายกันทำงานตอนนี้ ก็เริ่มจะเข้ารูปเข้ารอยแล้ววิ่งมาช่วยกันแล้วครับ วันนี้ด้านล่างก็น่าจะเกือบแล้วครับวันนี้เนาะน่าจะไหลมาถึงประมาณโอ้โหน่าจะได้เยอะพอสมควร ผมว่าพรุ่งนี้ เรื่องของการเอาดินออกด้านล่างน่าจะ อ่าถึงนี่แหละครับถึงตรงนี้ครับถึงตรงนี้เลยครับตรงนี้เรียกว่านี่ฮะ ตรงนี้น่าจะเกือบจบครับ เมื่อรืนนี้น่าจะได้ย้ายครับเนาะได้ย้ายทีมงานรถดำย้ายรถขุดเจ้าสานี เอส วาย หนึ่งสามห้า ไปประจำการ อ่าเขาเรียกว่า ไปเคลียร์งานครับที่ช่วยเคลียร์งานที่ ลำปลายมาศครับ กับหน่วยที่หนึ่งของพวกเราครับผมเนาะ โอ้โหวันนี้มีแต่ดำแรงๆดำหล่อๆครับ ก็คือมาเลยไม่ซ้ำกันแต่ละวันเลยเพราะว่า อีกคันหนึ่งก็ว่าเห็นได้ยินว่ามีปัญหาอะไรก็ ออกไปหาอูเนาะ ดมประดูครับ ทีนี้เราวิ่งห้าคันแต่ว่าคันนั้นอีกคันหนึ่งก็ เป็นช่วงที่ฝนไม่ตกก็ต้องไปหว่านข้าวก่อนจอดรถทิ้งไว้ไปหว่านข้าวว่างั้น โอ้นี่นะปัญหาอุปสรรคของเรามีทุกๆวันเนาะ ก็ไม่ได้ซีเรียสครับคุยให้ฟังครับมีปัญหาทุกที่อยู่แล้วทุกหน้างานเลยครับเรื่องการทำงานเนาะ มีมั่งอันนั้นมั่งอันนี้มั่งเนาะ มันคงไม่สมบูรณ์แบบตลอดแหละครับ การทำงานนะ วันนี้ครับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับน่าจะแต่ง slope มาถึงตรงนี้เลยครับวันนี้วันนี้น่าจะคืบหน้ามาเยอะครับวันนี้เนาะ จบตรงนี้แน่นอนวันนี้นะ ตรงนี้ก็ขุดขึ้นได้มี ทำหน้าที่เจาะแนวใหม่ครับ โอ้โหนี่ฮะ ถือว่าคืบหน้าไปพอสมควร งานนี้ไม่รู้ว่าขาดทุนหรือกำไรครับ ก็อย่าขาดทุนเยอะครับถ้าขาดทุนก็ขอให้พอได้ อ่าไม่ได้เข้าเนื้อมากมายเนาะ โอ้โหโอ้โหปัญหาครับพวกเราครับ ไม่ใช่ง่ายๆครับการทำงานเนาะ ที่ อะไรที่มันไม่แน่นอนเรื่องของ อ่าการทำงานช้าก็ขาดทุน เรื่องการวางแบบแผนที่ผิดก็ขาดทุนครับหรือว่าอ่านงานเกมผิดก็ขาดทุนนะรับงานผิดก็ขาดทุนนี่ครับโอ้โห หากำไรยากเหลือเกินเนาะ หากำไรไม่ใช่ง่ายๆครับผม นี่ก็เลยมาอัปเดตหน้างานพวกเราเนาะให้เห็นบรรยากาศความคืบหน้าพวกเราว่าพวกเราทำงานถึงไหนแล้วประมาณไหนแล้วอ่ะ วันนี้ ดินด้านล่างก็น่าจะเข้ามาถึงครึ่งบ่อครับนะฮะน่าจะอยู่ตรงรถสีน้ำเงินนะฮะวันนี้เนาะ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรครับน่าจะประมาณนี้ครับถ้าฝนไม่มาช่วงบ่ายครับ เพราะว่าก่อนถึงเที่ยงก็จะถึงไม้แน่นอนเนาะ แล้ววันนี้บอกว่ามีรถขุดเยอะแล้ว แต่ดันมาเจออ่า รถ รถขุดเยอะแต่รถดำน้อยครับนะฮะ รถดำมีจอดทิ้งถ้ารถดำวิ่งห้าหกคันนี่ อ่าขุดสองคันนี่โอ้โหแป๊บเดียวครับ ไหลมาจวบจวบจวบเลยครับเนาะวิ่งกันห้าหกคันนี่แป๊บเดียวครับเนาะ ดินด้านล่างออกมาเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ อ่า เดินหน้างานออกไปได้เร็วกว่านี้เนาะ แต่ตอนนี้เรื่องของดินมันก็แห้งครับไม่มีไม่ได้ว่าขนดินเลนดินอะไรขึ้นมา เป็นดินเหนียวดินแข็งล้วนๆครับทำให้เราสามารถที่จะ ขนดินแล้วที่เทก็สะดวกเนาะที่เทสะดวกสบาย ที่เทง่ายนะมันก็เลยงานก็เริ่มง่ายขึ้น นะฮะประมาณนั้นเลยครับเนาะ แต่งานพองานง่ายขึ้นดันรถดำมีปัญหาอีกโอ้โห อุปสรรคไม่จบไม่สิ้นเลยครับเนาะ ปัญหาเยอะเหลือเกิน เนี่ยดูรถขุดทำงานครับเหลืองทั้งบ่อครับตรงนี้ แต่เหลืองนี่เหลืองคนละเฉดสีเลยครับเจ้าซานี่กับอ่า เอ็กซี จี ก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเหลืองของ อ่าโคมัสึนี่จะเหลืองแบบเหลืองอ่อนๆครับผมเนาะ อ่า ไม่เป็นไรครับประสบการณ์ครับจะสอนเราเองเรื่องของการทำงานอนาคตว่าจะวางแผนยังไงทำงานยังไงถึงจะจบจะผ่านครับต้องดูกันครับว่า หน้างานของเราก็จะออกมามุมไหนยังไงเนาะ ต้องสู้กันไปครับลุยกันไปต่อ อากาศก็ร้อนครับวันนี้นะ เราจะพยายามบุกให้ได้เยอะที่สุดครับก่อนเที่ยงนี้ให้ได้เยอะที่สุดครับ ให้ได้มากที่สุด น้ำมันก็ขึ้นครับวันนี้ขึ้นอีกหนึ่งบาทครับโอ้โหใจจะสลายเนาะ เชื้อเพลิงขึ้นอย่างนี้พวกเราจะรอดหรือเปล่าครับเชื้อเพลิงขึ้นเยอะเหลือเกิน พวกเราจะอยู่ต่อไหวไหมพวกเราจะเป็นยังไง รถขุดจะเป็นยังไงฮะ ถ้าขอ ค่าแรงขึ้นเยอะผู้รับผู้รับเหมาก็จะอยู่ยากครับเนาะ นี่แหละครับปัญหาผลพลอยผลพวงจากน้ำมันแพงจากสงครามเนาะจากโควิดครับ ผลกระทบมาหมดครับ คันนี้สวยมากครับ โชคที่นันครับดาวร้ายสายเมืองลิงครับ คันนี้มาจากเมืองลิงครับข้ามมาจากสุรินทร์ครับ มหาคินมหา กินถิ่นบุรีรัมย์ครับอ่า จัดมาจากอู่หลานกำนันสุดครับ นี่ นี่ฮะ รถดำสวยๆครับมาวิ่งบอกโหดๆมาเจอของจริงครับ จะได้มีบทเรียนมีศักยภาพครับเนาะ ดินตรงนี้ก็ไม่ใช่เพราะตรงนี้ขุดออกไปเยอะแล้วครับเนาะตรงนี้ก็ขุดออกไปเยอะแล้วจะเหลือด้านในหน่อยครับพอขุดไปสุดตรงนี้ก็ ช่วงนี้ก็น่าจะสบายๆรถดำเยอะๆวิ่งจอดง่ายๆรถขุดขุดสองคันนะครับถ้ารถดำมาเยอะเราก็ใช้รถขุดลงไปช่วยกันสองคันเลย จะได้ไม่ให้เสียเวลาเนาะ จะได้ไม่ให้เสียเวลา ถ้ารถดำมาเยอะนี่งานเดินกว่านี้ฮะ แต่เผอิญรถดำมาน้อยวันนี้ครับ ความไม่พอดีสักอย่างก็งานทำงาน อ้าวไม่ว่ากันครับ ลุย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 ทีมงาน อากาศดีๆงี้น่าขุดน่าลุย อ่าถ้าฝนมานี่ไม่สามารถที่จะขึ้นได้แน่นอน วันนี้ยังมีฝนรีบลุยครับที่เทก็สะดวก ที่ขึ้นก็บ่อขึ้นบ่อก็ง่ายครับเนี่ย ขึ้นบ่อก็ง่ายสะดวกสบาย นี่คันนี้ครับอยู่คงที่ตลอดตั้งแต่มาไม่เคยได้หายได้เคยได้จากทำงานทุกวันไม่เคยได้หยุด คือเจ้า อาจารย์นุครับ แปดสามแปดแปดสามหกครับสีชมพูหวานแหววครับเนาะ ก็เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับหน้างานขุด งานของกรมชลประทานครับแก้มลิงบ่อนี้ฮะเนาะ พวกเราก็ครั้งแรกครับในการขุดรวมทีมกันหลายๆคนโดยอยู่ด้วยกันครับเนาะ ต่อไปก็จะอยู่ด้วยกันทำทีมใหญ่ๆเมื่อวานก็หน่วยที่หนึ่งเราก็ เริ่มลงแล้วฮะลงลงที่เลนต่อไปเนี่ยทีมนี้นะครับก็จะไปที่ลำไม่มากกันทุกคนครับทีมอ่าก็เรียกว่าจะได้ไปแต่รถดำเลยฮะไปลุยกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากช่อง YouTube ด้วยครับผมสวัสดีครับ